แม่เป็นไงโควิดอ่ะ
โอ้ยลำบากมากทำมาหากินก็ไม่ได้
เรียนช่วงโควิดเป็นไงบ้างคะ
ก็เครียดเรื่องการเรียนออนไลน์อะค่ะ เรื่องการทำงานนะคะ งานจะเยอะกว่าการไปเรียนที่โรงเรียนค่ะ
ลำบากมากเลยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากเอ่อวิชาที่สอนเนี่ยเป็นวิชาที่ปฏิบัติ มันก็เลยค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็อุปสรรคมากเลยค่ะ
เออเออ เออ เออ ยามเหงายามท้อขอมีผู้พอให้คำปรึกษา สื่อสัมพันธ์เรื่อยมา การเวลาร่วมยุคสมัย ก้าวเดินเรียนรู้กับพ้องเพื่อนครู ต่างวัยเป็นที่พึ่งทางใจ พอให้ได้ช่วยคลายปัญหา ยามเหงายามท้อคุณครูเฝ้ารอขอกำลังใจจากเพื่อนฝูงใกล้ไกล ยื่นน้ำใจสูงลำนำพา ปัญหาวิกฤตโรคร้ายโควิดเข้า มา ครูซึมเศร้า อุรา จะหันหน้า ไปพึ่งใคร หวังจันเกษมกระทรวงศึกษาธิการ คือถิ่นฐานตำนานของครูทั่วไทย รวมพลังเผชิญปัญหา เพื่อก้าวต่อไป จงจำขึ้นใจ ครูคือพลัง แผ่นดิน ยามเหงายามท้อขอมีผู้พอเป็นแรงใจเคียงข้างกันตลอดไป เพื่อนพ้องครูไทยห่วงใยอาจิน รวมคนเสมากระทรวงศึกษาทั่วทั้งแผ่นดินเราครูไทยทั่วทินยืนหยัดยิ้มได้ เมื่อภัยมา หวังจันกระเสมกระทรวงศึกษาธิการ คือถิ่นฐานตำนานของครูทั่วไทย รวมพลังเผชิญปัญหา เพื่อก้าวต่อไป จงจำขึ้นใจ ครูคือพลัง แผ่นดิน ยามเหงายามท้อขอมีผู้พอเป็นแรงใจ เคียงข้างกันตลอดไป เพื่อนพ้องครูไทยห่วงใยอาจิน รวมคนเสมากระทรวงศึกษาทั่วทั้งแผ่นดิน เราครูไทยทั่วทินยืนหยัดยิ้มได้ เมื่อภัย มา รวมคนเส มากระทรวงศึกษาทั่วทั้งแผ่นดินเราครูไทยทั่วทินยืนหยัดยิ้มได้ เมื่อภัย มา